ວ່າໄດ້บามอนเอ้ยนออันตีก็บ่ทันเว้ย เกือบไปเอาไทเกียวมาเอาบ่เอาบ่บ้าเอาสะดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันไทเกียวนี่เบิ่งมันแม่นอะไรมันแม่นอะไรเจ้าสิสู้ค่อยวะเจ้าบ่มีตัว damage เจ้าสิเอาวะ ว่าใดบามอนเจ้าเข้ามาวะเจ้าเข้ามาวะค่อยคาซองคาซ้ำรถได้นี่มาแม่มาแม่มาแม่บามอนบาแม่บามอนอ้าวมียามาอีกตัวหนึงว่าใดมียาว่าใดห้วยเฮ้ย น้อยบ่เห็นสิเก่งเอาตัวเก่งๆมาดู <laughs> อ่ะสบายดีอยู่กับ Mobile Legends เนาะมาในบทบาทของนักสู้เดียร์รอธเนาะมาเบิ่งกันว่าสิเป็นอะไร <laughs> โอเคไป ไปฟาร์มก่อนใจเย็นๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอฟาร์มก่อนเด้อจักโตสองโตก่อน <laughs> ตีไปเลยตีฟาร์มนี่แหละเฮาเก่งเก่งแต่ฟาร์มนี่แหละ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> ฆ่าบ่ได้ก็อย่าฟาร์มไปก่อน
มันยอดมาก
<laughs> โอเคเกิดมาแล้วก็ลุยโลดแล้วสิท่าไผ จัดไป ว่าจังใด คือโดนแท้น้อตีบับก็ได้ <laughs> ฟาร์มไปก่อนเดี๋ยวจังน้อยจึงไล่ฆ่าเข้าทีเดียว ตัวใดก็อย่าเอาเบิดเลย ไปฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆ โอ้ยแบบนี้ก็สวยโลดแล้วเดี๋ยวรอดก็มักโลดแล้วบ่มีผู้ใดเอาบับมานี่ จัดไป เอาตัวนี้ละไปทางเทิงก่อนนะจากบาทหนึ่งสิเป็นอะไรวะ คือคักแท้ทางเทิงนี่ คือจิม่วนน้อ เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว จักน้อยจักน้อยแวะก่อน <laughs> แวะก่อนอย่าฟ้าวใจเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันติมาแล้วบัดนี้ อยู่ไสบัดนี้นะ เอาบ่ เดี๋ยวเจ้าสันเจ้ามานี่นี่ สับหัวบื้อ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 เอาเอาเอาเข้าแม่เวลเวลเอาแม่ไทเกียวนี่นะเวล เวลหิวนะเวลเวล เออสันละบ่ จัดบ่เอาบ่มียะบ้านเดี๋ยวจังน้อยเด้อเจ้า หิวเทเด้เนาะ ว่าได้ว่าได้ เอาบ่เอาบ่นะ ออมบ่ ว่าได้หิวได้นี่นะไปจัดการพ่อเจ้า เฮ้ยยายปั๊มจับปั๊มจับ <laughs> หิวแหงหิวแหง โอเคบ่น่าจะห้าวเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ โอเคบ่เป็นหยัง <laughs> บ่น่าจะห้าวเลยใจเย็นใจเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> หิวแหงไว้เมื่อกี้นี่นะ ไปฟาร์มต่อก่อนเดี๋ยวจังน้อยเด้อ <laughs> ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆใจร้อนเกินไป เดี๋ยวได้จักน้อยก่อนจึงสิไล่ฆ่าเขา เอาบับอีกจักโตสองโตก่อน ก็มาดิครับผม บ่ได้ย้านได้ ไปเรื่อยๆ <laughs> ไปเรื่อยๆ กินเต่าก่อนบัดนี้นะ เอาเต่าก่อน เต่าต้องเป็นของข้า ของรักของข้า <laughs> โอ้ ทางเทิงคือม่วนแท้ ทางเทิงนี่นะ ไปเยี่ยมยามก่อนนะ ทางลุ่มเป็นอะไร เบิ่ง จัดการแม่พวกเจ้า ไป ค่อยไปแล้ว ค่อยไปแล้ว ว่าได้แบมอน บะมอน นี่ ปั่นอยู่นี่บ่เจ้า หืม หลับกลางอากาศเลยโอ้เนาะเจ้า <laughs> กินปูก่อน กาเข้ามาโบลา กาเข้ามากะมา ว่าจังใด ว่าจังใด ไทเกียว น้อย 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 เฮ็ดแม่ไทเกียวนี่ อืม เจ้าฮู้จักบ่เดนนาโดนะ เจ้าฮู้จักบ่ <laughs> ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เริ่มมาละ เริ่มมาละ เครื่องก็เริ่มมาละ ข้ออย่างเดียว เน็ตอย่าค้าง เก่งบ่ยาน ยานแต่เน็ตค้าง เท่านั้นแหละ ว่าได้กอดจักรพันธ์ อ๋อ ฟาร์มก็เด้อกอดเด้อ ออฟเลนอยู่ฮั่นเด้อ โอ้ ทางลุม มา ไปติลาบาทนี่ ถอยก่อนเจ้า คอยกำลังไป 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 จัดการไล่ล่านี่ นี่ เจ้าเห็นยังอยู่นี่ ไล่ล่า เจ้าเห็นยังอยู่นี่ ไทเกียวบ่ ไทเกียวบ่ นี่ เจ้าเห็นยังอยู่นี่ ไทเกียว บ่ตายวะเจ้า บ่ตายวะ ห้อย สลอสแลน้ำคอยแม่เจ้า เฮ้อ เจ้าบ่ตายบ่ เจ้าบ่ตายค่อยตายได้ <laughs> ว่าจังใด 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 มียา เจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่ อืม กดจักรพันธ์ เอาป้อมมัน กด โอ้ เดี๋ยวไปทางลุ่มก่อน กด เจ้าตีนิท่าเด้อ กดเด้อ เดี๋ยวขอไปทางลุ่มก่อนเด้อ ขอไปสอกไหล่ข้าเขาก่อน พูดแล้ว บาดสิเว้า ว่าได้บามอน อุ้ย นอนตีกับบ่ทันเว้ย เกือบไปเอาไทเกียวมา เอาบ่ เอาบ่ บ้า เอาสะดูเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง อันไทเกียวนี่เบิ่ง มันแม่นอะไร มันแม่นอะไร เจ้าสิสู้ค่อยวะ เจ้าบ่มีตัวดาเมจ เจ้าสิเอาวะ ว่าได้ บามอน เจ้าเข้ามาวะ เจ้าเข้ามาวะ ค่อยค่าซองค่าซ้ำรถได้นี่ มาแม่ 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 บามอน มาแม่ บามอน อ้าว มียามาอีกตัวหนึ่ง ว่าได้ มียา ว่าได้ ห้วย เฮ้ย น้อย บ่เห็นสิเก่ง เอาตัวเก่งๆมาดู <laughs> ความขี้โม้ บ่ให้ บ่ให้ว่า อันขี้โม้เพิ่นฮะ <laughs> จังได๋ก็ซัดดาว จังได๋ก็ได้ กินเต่ากันบ่เดียว ใจเย็น ใจเย็นพวกเจ้า ได้ละ เต่า โอเค ฟาร์มไปต่อก่อน ใจเย็นๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่อยขอฟาร์มก่อนเด้ออย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ ฟาร์มไล่ข้ออย่างเดียวนะเน็ตอย่าค้างเท่านั้นแหละ ถอยบ่เอาบ่เอาบ่ว่าแนวใดว่าแนวใดจังหวะนี้ไทเกียวเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่บ้าอยู่ออกเซยบามอน เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ลุ่มพุ่นไทเกียวนี่บามอนเจ้าเฮ็ดหยังอยู่หันบามอนเบิ่งเบิ่งไล่หัวบามอนนี่ก่อนมานี่บามอนสิไปไสบามอนเจ้าสิไปไสนี่ ห่วยเจ้าคือมาโหดแท้มานำค่าอันโรเจอร์ค่อยเซยเว้ย บ่ได้ได้แนวนี้นะ ผู้ใดก็ได้มาโลดตอนนี้ ฆ่าให้หมด กินปูปลาน้ำเต้าก็ต่อก่อนจักหน่อย เคเลนก่อนจักหน่อยเขาสิด่า <laughs> มีแต่ฟาร์มบ่เคเลนเพิ่นว่าอีก โอ้ว่าได้ทั้งเทิง ว่าแนวใดว่าแนวใดไปต่อเฮา เอาป้อมนี้ก่อนซะมา อุ้ยบามอนมา ว้าคันป้อมบ่จับนี่เจ้าตายโลดเจ้าอืม ระวังระวังเจ้าออกมาหน่อย ป้อมมาแม่มาแม่มานำมานำมาบามอน มานำมาแม่เจ้านำมาแม่เจ้าเฮ้ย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 ตายบ่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายเว้ย <laughs> อืมปล่อยเจ้าไปก่อนเดี๋ยวจังน้อย <laughs> เกือบตายว่ะเนาะเพิ่นเนาะ เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าระวังเด้อบามอนเด้อ เด็ดนาโดได้นี่นะอืม บ่แม่นเจ้าลิ้นหมด เอ ไอ ได้นี่นะ ลงแรงก่อนนี่นะบ่แม่น เอ ไอ ได้เจ้าสิมาฆ่าข้อยง่ายๆนี่ว่าเบิ่งข้างกลางนี่มันแม่นแนวใด มันแม่นแนวใดมันแม่นแนวใด มันเป็นแนวใด <laughs> โอ้โห เบิ่งสิเอาไทเกียวนี่ก่อนไล่มาออกมันมาออกมันมาพี่เออนั่นละบ่นี่เจ้าสิไปไสเจ้าสิไปไส บ่ม่อนอยู่ไสวะสงสัยกลับละ <laughs> บับต่อบับต่อ จะแม่นม่วนนั่นนี่นะ เว้ย สลอสแลแม่กินเตาก่อน ตีเตาตีเตา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมีหยังละให้ใส่ให้หมดแล้วเด้ออันเตานี่นะ จักหน่อยก็สิเป็นรอดแล้วเด้อนี่นะ ตีเตาก่อน รอท่าจักหน่อย บายเรียบร้อยอ้าวสันว่าอะไรอูชูสันมานี่โอ้ยมีจากล่างสันมีจากล่าง <laughs> มีจากล่างปล่อยมาให้หมดสันเอ้ย ว่าอะไรเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่ไลลาโอ้ยโอ้ยบามอนมาอย่างนี้บามอนโอ้ยจังแม่นเนาะโดดมาตายซื่อเนาะบามอนเอ้ย โน้ยหมดดงเลยซั่นละว่า อยู่บ่อยู่ก็โดดมาตายตายแล้วไปไปไปยามเข้าตายหมดนี่คลิปฮิปเอาป้อมมันน่ะ โอ้ยเกิดมาหมดแล้วหั่น ได้บ่ทันได้อยู่บ่ป้อมนี่โอ้ยสันมา สันมาว่าอะไรโอ้ยยาย เนาะ แทงอันตีนำบ่ทันเว้ย ป้าไลลานี่เบิ่ง ห่วยเอาสิบ่เอาสิบ่มาดูไทเกียวเข้ามาดูเห็นมันแม่เวลบ้าเนาะคือบ่เข้าว่ะเฮ้อแม่นอะไรวะอืมเอาซันว่าอะไรซันเอาเข้าแม่บุกเจ้าเข้าแม่บ่เข้าวะห่วยห้าคนตัวหนึ่งก็ตายได้ก็เอ่ยเข้านำกันโอ้โอ้ยกันกันให้ก็บ่ได้เนาะไลลายิงสอดปุดสอดปุดเลยปืนใหญ่เพิ่นเนาะบ่ธรรมดาเว้ยปืนใหญ่เพิ่นนี่นะเอาบับก่อนเอาบับก่อนเดี๋ยวจะน้อยสิไปเคลียร์เลนลุ่มนี่นะไม่สิจบละคลิปฮิปจบได้จังน้อยไลลากับมียาเกิดนี่ยุ่งได้หั่นน่ะเขามีนักยิงสองคนเลยแม่นยิงเข้าดีคือหยังไดเคลียร์เลนก่อนเด้อพวกเจ้าเด้อทางเทิงเด้เคลียร์เลนละแม่เคลียร์เลนขึ้นไปขึ้นสามทางไปโลดนะไปทางเดียวบ่ไหวเขาได้เดี๋ยวจะน้อยเขาก็ฆ่าทีละคนโอ้เวลฆ่าสามละเวลเนาะธรรมดาเว้ยสุดยอดเวลสุดยอดขอโทษหลายๆเมื่อกี้นี้ลักนี่ <laughs> บ่แม่นลักนี่ดอกค่อยมาเคลียร์เลนเห็นใจค่อยแน่เดี๋ยวค่อยเอาป้อมตัวนี้ก่อนเด้อวึบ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 อู้ยูไลลามาบาโธ่ไลลาห้อยยิงกระบอกสะทกสะเทือนยังเลยไลลายิงก็ได้ยิงค่อยดูไปปืนใหญ่เพิ่นว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยไทเกียวมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยนำมาติล่ะไทเกียวนำมาติล่ะนำมาติล่ะเอาซะบ่ว่าเฮ้อเอาเอาซะดูอู้ชูฟู <laughs> มาสามคนเลยตายตายตายว่าได้เวลว่าได้สู้ได้บ่หันโรเจอร์ตบดูโรเจอร์ตบมันตบมันนั่นสละบ่นุ้ยเวลไหลหัวใจก็บ้าโลดนุ้ยเอาเอาว่าได้คาโตเวลปาดหัวมันเวลปาดหัวมันอีกหน่อยหนึงอีกหน่อยหนึงเวลอีกหน่อยหนึงว่าได้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายบ่ตายบ่โอ้ยเกือบบ่ตายเอาเกือบบ่ตายเอาคาโตก็สิตายหนีเจ้าหนีคาโตหนีสันโดดฟาดหัวตายซะเจ้าหน่อย <laughs> ไปเจ้าลุยหีบจบได้หีบจบได้บ่ได้ได้เดี๋ยวจะน้อยบ่ทันเข้าได้ไปตีรอดก่อนเด้อพวกเจ้าเด้อเปิดรอดละเด้อผู้ใดสิมาตีน้ำค่อยละมาได้จังน้อยมียาเกิดได้คลิปจบได้มียากับไลลาเกิดนี่ก็ยุ่งมาได้นี่นะจังแม่นโลดแหละจังเบิ่งคันเพิ่นเกิดนะโธ่สิเอาเพิ่นอยู่บ่ล่ะอ้าวเน็ตนี่ก็ได้จังแม่นเนาะห่วยมาเตือนยังยามนี้ <laughs> ยามนี้บ่แม่นยามมาเตือนนะ ว่าจังใดว่าจังใดไทเกียวเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่ไทเกียว ไปไสไทเกียวบะม่อนมาติล่ะโอ้ยถอยบักไวๆเพิ่นเอาเอาเอาเฮ้ยมาแม่มาแม่เจ้าเฮ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับบ่ได้ย้านเจ้าได้นี่นะมา รถมาติล่ะเฮ้ย โอ้ย โจมตีเจ้าลุยเลย ลุยเด้ยลุยเด้ย <laughs> มามาตีมัน จบได้เจ้าที่จบแล้วจบได้อ้าวผู้ใดมานี่โอ้บักสันโอ้โหมุนอุยปุยจากไพ่ต่อไพ่เฮ็ดมันจัดการมันเลยนั่น สันละบ่เบลโอ้ยรอดก็มาแล้วบามอนเฮ้ย บามอนอ้าวไทเกียว ไทเกียวเจ้าจินี่ไปใส่ไทเกียวเจ้าจินี่ไปใส่ ไลลาจากบ้านดูไลลา เสียบไลลาจากบ้านก่อนบ้าบ่ทัน บ่ทันเวลเว้ยไปยืนโซจากบ้านดู <laughs> โอ้ยตายแล้วคือกระจอกแท้ผัดว่าอีกได้ชนะแล้วบ่ยังก็ได้อีก <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไป ดนๆก็ เทื่อนึง <laughs> มามาเอาดาวของข้าคืนมาสั่นละบ่ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย